โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับอยู่กับผมแอดเสือคนดีคนเดิมนะกับช่องแอดเสือสล็อตนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Wild Bounty Showdown นะหรือว่าสาวคาวบอยคาวใจ นั่นเองนะครับผมวันนี้มีทุนอยู่998 บาทจัดเป็นทุนหนานะครับผมมาหาซื้อฟรีเกมกันดีกว่านะก่อนจะเริ่มคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานงดเล่นตามกันด้วยนะรับชมแบบความบันเทิงเท่านั้นเด้อทุกคนมา ซื้อฟรีเกม bet 2แล้วกันนะครับผมฟรีแรกของวันนะหวังว่าจะดีหวังว่าจะงาม ไปกันนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเราก็ โอเคนะครับผมพอบวกกับสาวถ้ำมาบ้างอยู่แล้วแต่ว่า ยังไม่ถึงใจนะครับผมยังไม่ถึงอกถึงใจเรามาจัด combo เน้นๆสาวคาวบอยกันดีกว่ามา เริ่มกันเลย ขออย่างเดียวนะครับผมวันนี้ไม่ขาดทุนพอแล้ว กำไรวันละนิดจิตก็แจ่มใสแล้วทุกคนวันละแบบ500 600วันละพันอย่างเงี้ยนะครับผม30 วันก็30,000แล้วนะวันละพันนะ แต่ช่วงนี้นะครับผมก็ต้องระมัดระวังในการเล่นด้วยนะบอกเลย หนักหน่วงเอาการมาก พีจี ดูดทุกเกมเลยนะครับผมช่วงนี้แต่ว่าถ้าแอดแนะนำนะครับผมก็คาวบอย เอาถ้ำนะมาจองประมาณนี้นะครับผมเอาหมวกไหนต่อคอมโปคอมจอยไป588 บาทสวยงามตามท้องเรื่องไปหนึ่งรอบ เปิดหัวมาสวยๆอย่างนี้นะแม่เนาะ ให้มันได้จังสินะ มันต้องอย่างนี้ หวานเจี๊ยบ <laughs> ไปกันต่อไปกันต่อ นั่นแหละมาคูณ8ล้อมๆไปโอ้โหหมวกไม่มาคอมโบคอมจอยสักรอบหนึ่งหน่อยแล้ว เนาะ ถ้าคอมโบคอมจอยสักรอบนี่ก็ยังดี สวย เอาเรื่อง ปีแรกก็700ไปสิ ลำๆ ไปแล้วนะครับผมฟรี2เบียด3ไป แล้วก็นะครับผมสำหรับใครที่เข้าร่วมกิจกรรมหน้าทายผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับผมคู่เยอรมันแล้วก็ฮังการีนะไม่ใช่ทายผลสิ เรียกว่าอะไรกิจกรรมทายผู้ชนะนะประมาณนั้นนะครับผมก็ ตอบถูกกันเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวแอดนะครับผมไปแจกรางวัลแล้วกัน นะ ก็ได้ประมาณ8คนมัน 7-8 คนนะครับผมพอได้โอเค นะครับก็ถือว่า ดีที่มีคนเข้าร่วมกิจกรรมนะ เดี๋ยวแอดไปแจกช่วงดึกแล้วกันนะครับผมช่วงประมาณทุ่ม2 ทุ่มเดี๋ยวแอดทำธุระเสร็จก่อนนะครับผมแล้วก็ โปรเจกต์นะครับผม <laughs> โปรเจกต์ไลฟ์สดฟุตบอลตอนนี้เน็ตก็ยังไม่เสถียรเลยนะเขามาเปลี่ยนเราเตอร์ให้แต่สัญญาณก็ยังสะดุดอยู่เลยนะครับแอดลองไลฟ์ดูแล้วนะโอ้บอกเลยสะดุดมาก เดี๋ยวแอดแก้ไขเรื่องเน็ตปัญหาเน็ตของแอดก่อนนะครับผมแล้วก็ไลฟ์แจกรางวัลกันไป มันจะได้โอเคขึ้นนะครับผมลองดูแล้วกันแต่ว่าฟรีเกมที่2มันจ่าย22 บาท จ่ายมาทำแปะอะไรเนี่ย ไปเป็น5แล้วกันไปยาวไป แอดไม่ซีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากำไรแล้ววันนี้ โอ้โห โอ้โห อย่าว่านะ โอ้โห อะไรของเขาวะน่ะ ดีแต่ฟรีแรกนะครับผมฟรี2ฟรี3อะไรวะจ่าย20อ่ะซ้ำไปซ้ำไป ซ้ำแผลเก่าไป ดีแค่ฟรีแรกเท่านั้น ฟรี2ฟรี3เอียของเขาวะน่ะ โอ้โห สวย ได้อยู่มาเปลี่ยนเป็นวายมาเอเต็มข้อล่อเต็มกระดานไปหนึ่งรอบ ถือว่าโอเค ไว้ ได้อยู่มาเปลี่ยนเป็นวายมาไหลต่อหมวก640กลับมาจนได้ เอาเรื่อง กลับมาเฉย ให้มันได้อย่างนี้บ้าง สักนิดสักหน่อยก็ยังดี เอาเรื่อง ไปกันต่อไปกันต่ออย่าหยุด นั่นแหละเอมาวายไหลเต็มข้อไหมไม่โอ้โห สภาพ อู้มันได้อยู่นะ400หวานเจี๊ยบ มันต้องจ่ายอย่างนี้บ้าง ไม่จ่าย20 บาท22 บาท สำหรับทีเด็ดฟุตบอลแล้วครับผมวันนี้มีอะไรบ้างวะ นะ วันนี้มีอะไรแข่งบ้างทุกคน เดี๋ยวแอดเช็คแป๊บนะ วันนี้มี เดี๋ยวเบิ่งผลบอลก่อนนะครับผม อ้าวนะครับผมวันนี้มีอังกฤษนะครับผมเตะกับเดนมาร์กนะตอน 5 ทุ่ม นะครับผมก็ เชียร์อังกฤษมากกว่านะ หวังว่าอังกฤษจะมาแล้วกัน ไปนิดนึง แอดเชียร์อังกฤษแล้วกันนะครับผมวันนี้นะสำหรับใครที่แต่ว่าจะไม่มีกิจกรรมนะ <laughs> เมื่อวานแอดเสือขาดทุนยับยุยี่นะครับผมสำหรับเยอรมัน นะ เพราะว่า มันตอบยังไงก็ถูกอ่ะมันไม่มีใครตอบฮังการีหรอกนะครับ แล้วเยอรมันก็ชนะแบบชิวเลยเมื่อวานชิวๆนะครับผมไม่ต้องเล่นอะไรมาก ที่จริงนะครับแอดเสือแตกแล้วพอแตกก็ถอนได้แล้วนะตอนนี้นะครับผมแต่ว่าอยากไปต่ออีกสักเกม2เกมแล้วกันนั่นไงมาแตกในเป็นหนึ่งรอบ เอาเรื่อง ดูฟรีนี้นะครับผมถ้าฟรีนี้ดีเราก็แตกแล้วพอแตกแล้วหนีแตกแล้วถอนกันเถอะนะ ถ้าไม่ดีก็ ต่ออีกสักไม้ หวังว่าจะดีหวังว่าจะงามแล้วกัน นั่นแหละมา A เต็มข้อรอดเต็มกระดานไปหนึ่งรอบ J มาไหมเต โอ้ยเนาะ โอเค นี่แหละแตกในสักหนึ่งรอบก็ยังดีนะครับผมพอรับได้นะ ขอให้มันได้แตกได้พอได้ถอนกับเขาบ้างนะครับผมสักวันหนึ่ง เมื่อวานนะครับผมก็ได้ถอนกับสาวถ้ำอยู่นะแต่ว่า ยังไม่พอใจว่ะ ยังไม่ดีเลย โอ้โหสองหมุนสุดท้าย สภาพ โอ้โห ไหลต่ออยู่ ได้แค่นี้นะครับ ให้อีกไม้หนึ่งนะครับผมถ้าดีก็ดีไปถ้าไม่ดีเราก็หนีแล้วกันมา โอ้สี่ตัวเลยว่ะ สี่ตัวเลยว่ะ หลำๆไปไหมและหลำๆไหม จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบสักรอบหนึ่งหน่อยสิ โอเคนะครับเมื่อกี้เหมือนเน็ตจะหลุดนะ กล้องมันค้างว่ะอะไรวะเมื่อกี้ อ่ะกลับมาแล้วนะครับผมก็โอเค เมื่อกี้เหมือนกล้องจะค้างนะแต่ว่าขาดทุนว่ะ นะ โอเค อ่ะเราลองหมุนมือลองดูดิ หมุนแบบหาฟรีเกมแบบชิวๆดิ โอ้โหไม่มาหรอกนะครับผมก็โอเค นะ นะครับผมก็ถือว่าโอเค กำไรอยู่1,000นะพอไปวัดไปวาได้นะครับผมสำหรับข่าวบอยข่าวใจนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์การเล่นของแอดเสือนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมไม่ไปต่อแล้วก็สำหรับ คนที่เข้าร่วมกิจกรรมของเมื่อวานนะครับผมที่ได้รับรางวัลไปนะก็รีบติดต่อมารับรางวัลที่เพจ Facebook ของแอดเสือนะครับผมแล้วก็รอกิจกรรมกันหน้าเพจแอดเสือเด้อทุกคนเดี๋ยวแอดจัดกิจกรรมกัน แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่มีนะครับผมกิจกรรมนะเพราะว่าเมื่อวานแอดขาดทุนไปเยอะมาก <laughs> นะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไว้เจอกัน รอดมาได้ยังไงไม่รู้นะครับ